เอาละครับก็สวัสดีเจ้ามนุษย์ชาว ROV ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม MiesniperTV นะครับ วันนี้มีคอนเทนต์ดีๆ มาให้ชมนะครับ ก็คือ อ่า กด rank มานะครับ เจอกับ คนอีสานนะครับอ่าอีสานด้วยกันครับ ผมก็มาจากอีสานเนาะก็มาดูกันนะครับ เป็นภาษาที่สละสลวยมากครับ
สองทุ่มเรามาเจอกันอยู่นี่เลย
เล่นอะไรดีวะ
<laughs> ก็สนุกสนานนะครับเกมนี้เนาะ
อาเดนอาเดนอาเดน แบนก่อนแบนก่อน
คือผมกด solo rank มานะครับ แล้วก็เจอพวกเขาเนาะ
จะจำชื่อได้ไหมล่ะสองทุ่ม
อ่า ก็ฟังไปแล้วขำไปเพลินไปเลยอะ
โอ้ย ไอ้คนสองกูเองซ็อกดาว
<laughs> โอเค ก็รับชมคลิปนี้ก็เป็นอ่า
โอ้ย
เป็นกึ่งสาระนะครับ
ตอนตอนมึงเปลี่ยนชื่อใหม่เลยเดี๋ยวก็สิดาย่ำใจมากเจ้าโอ้บักเล่าเอ้ยก็สิว่า
อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกแนะนำนะครับในคลิปนี้เนาะสำหรับคนที่มาเล่น ROV ใหม่ๆนะครับ หรือว่าอยากจะขึ้น
มันใช้
rank ให้มันสูงกว่าเดิมนะครับ
ใช้ดีไหมเพื่อน ใช้บัตร
ตอนนี้ผม
ไปหาซื้อใหม่
สมัคร ไอดี ใหม่นะครับ
กูมีบัตรถึงสิบวันกูนะ
คือไอดีหลักผมขึ้น rank Con ไปแล้วเนาะ
ตั้งใจ
หากู
ก็มาสมัครไอ
เปลี่ยนเลย
ดี ใหม่นะครับ ก็ลองมาเล่นกับ
เล่นอาเดนดีกว่าอาเดนอาเดนอาเดน
อ่า rank Bronze rank Gold rank
เออ
ยาก
Silver rank Diamond นะครับ ตอนนี้ผมอยู่
แต่ตอนนี้อีกแล้วรอบนั้นก็ตอนนี้แล้วไม่เอาไม่เอาพี่เปลี่ยนเปลี่ยนให้ให้ให้คนสอง
Diamond แล้วเนาะโอ้โหไวมากเล่นสองวันเอง อ่ะ
ลองลอง
ฟาร์ม
อ่าสำหรับ
ดูลองดู ตาเดียวตาเดียว
rank นี้นะครับ
ผมเขียนดาบกับพี่แล้วตอนนี้
คนที่อยู่ Gold หรือว่าอยู่ Diamond นะครับ ผมจะแนะนำนะครับ ให้ เลือกตัวที่เราถนัดนะครับในการเล่นเนาะก็คือถ้าเราคิดว่าเราแบกได้
เฮ้ยปล่อยเธอเล่นเถอะเล่น ไม่เล่นเลยเล่นเลยพี่ สบายสบาย
เราเอาตัวนั้นมาแบกเนาะ
เออเออเออ
อ่ะสำหรับคนที่เล่นไม่เก่งนะครับก็
เอาเอามันใช่ไหมตอนนี้
เอามันเอามัน
อ่าต้องหาตี้หรือว่าหาทีมนะครับประมาณสักคนสองคนที่เล่นเป็นเนาะ
เอามัน ได้ถ้าเอามันเดี๋ยว เดี๋ยวหาตัวเอาแท้งดีกว่า
อ่ะ ผมจะบอกแนะนำนะครับตอนนี้ก็
สงสัยไม่มีใครอยากเล่นแล้วเออ
สำหรับ rank ที่อยู่ สมัคร ไอ ดี ใหม่ๆเนาะเขาจะแจกเยอะนะครับแจกทั้งตัวละครแจกทั้ง
ลองเปลี่ยนแนวบ้างครับ
skin โอ้โห โคตรดีแหละ
แครี่ครับแครี่
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อว่าอะไรดีวะยังไม่เปลี่ยนชื่ออะ
<laughs> อ่ะ อย่างนี้เขาก็เมาส์มอยกันสนุกสนานนะฮะ
เออมึงไปหาเปลี่ยนอะไรก็ได้ที่ที่มัน
แบกแบกแบกทั้งทีมอย่างเงี้ยเหรอได้ไหม
แต่ผมก็จะไม่พูดไปยุ่งกับ พวกเขานะ ผมเพราะว่าผมปิดไมค์ไว้
เออได้ได้
อ่ะเดี๋ยวผมเปิดไมค์คุยกับท่านผู้ชมแล้วกันเนาะ
แบกทั้งทีม
อ่า ผมก็จะเล่นไวโอเลตนะครับ
ไม่ใช่แจกทั้งทีมนะ
ก็คือ
มึงจะแบกทั้งทีมหรือแจกทั้งทีมก็ได้
เขาน่าจะกดมา ห้าครับ ตีตรงข้ามน่าจะกดมาห้าเนาะ
เออแจกกูว่าแจกทั้งทีมดีกว่าวะแจกทั้งทีมเปลี่ยนชื่อใหม่
ตอนแรกผมกด solo rank นะครับแล้วก็มาเจอพวกเขา เขาก็เลยเชิญผมมาเล่นเรื่อยๆเนาะ
เอาแจกทั้งทีม
อ่า rune ตอนนี้ก็มีแค่ rune ของเทลแล้วก็ rune ของ อ่า อีกตัวหนึ่งอะไรวะ ซานิสนะครับ อ่า ก็ไปครับ ไปชมกันเลยเกมนี้ อ่า carry นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะสอนไปด้วยแล้วกันเนาะ ไม่จะเอ่อ ไม่อย่าเรียกว่าสอนดิ เรียกว่าแนะนำดีกว่า โอเค carry นะครับ ก็จะมาเลนล่างเนาะ เห็นมังกรตัวเล็กไหมครับ ที่อยู่ข้างๆมุมขอบๆอ่ะ
พี่ พี่เล่นในเฟซป่ะ
เราก็เลือกมาเลนนั้นนะครับเพื่อว่าเราจะเก็บ
เดี๋ยววันหลัง วันหลังแค่นัดกันได้
มังกรตัวเล็กนะครับ
เล่นครับเล่นเล่นเพจ
เกิดแล้วมังกรตัวเล็ก ตอนนี้ทาร่าก็มาลมให้เรานะครับ
อุ้ยพี่ได้ไง พี่พี่อายุเท่าไหร่ครับตาม
โอเค
อ๋อผม
ผมยี่สิบเจ็ด
ไปครับ ยิงไป
โอ้ ผมสิบเก้าเอง
โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ
ยังหนุ่มอยู่พี่เอ้ย
บอลขาดเขาน่าจะมาผิดเลนนะ
เอ้ยอีกคนนึงมันเป็นมันเป็นนี่แล้ว
คือแรงล่างๆเขาอาจจะแบบ
เป็นบอสใหญ่แล้วอายุสามสิบกว่าแล้วใส่สูทน่ะ
อ่าเห็นไอ้ที่เกมมันแนะนำนะครับ ว่าให้ carry ไปเลนนู้นเลนนี้นะครับมันไม่ใช่นะ
กูประธานไม่ใช่กูประธานบริษัทเว้ย
อ่ะ โอเค
เป็นประธานบริษัท
เออเออ อายุสามสิบกว่าแล้วใช่ไหม
เก็บนกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเห็นไหม เราก็ได้เงินเยอะกว่าทีมตรงข้ามแล้ว
ไม่ถึงไม่ถึงผมแก่ขนาดนั้นแล้ว
อย่างแรกนะครับ เราต้องวิ่งหาเงินตลอดนะนะเรายิงสกัดไว้ก่อนครับ
ช้างคงช้างคืน
เอาโดนดึงไว้
มัน
ถอยถอย
อ่ะ ยิงไปครับ ตอดตอดไปเนาะ
นี่ป๊อปยิงกูเพื่อน
อ่ะ เห็นไหม ผมจะรีบวิ่งมาเลนกลางครับ เพื่อมาเอา creep นะครับ
แล้วแจกแล้ว
อ่า พอดีว่ามี
ไอ้ปอมยิงกูปอม
ประเด็นนิดนึงครับ ก็เลยอ่ะตามฆ่ากันเลยดีกว่า
ไป
โอเค
ทำไมครับทำไม
ลัดได้ไปหนึ่งตัวนะครับ อ่า เราเก็บ creep ครับ ไม่ต้องสนใจเขาอ่า
มาแล้ว
ได้สี่แล้วแป๊บเดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ายัดเข้าไปครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค โอ้โห ทาร่า
ไปไหนมาครับ
<laughs> ได้ assist สองครั้งไม่ได้ฆ่าใครเลย
แดดยังว่า
อ่ะ ยิงไปเรื่อยครับ
แอดแอดเพชรไว้มือหนาวสินัดกันมา
ก็ไวโอก็อาศัยยิงไกลๆนะครับ
เกิดมีสามคนเขาก็ดิ่งทีมสามเออ
อ่า ยิงไปตอดเลือดไปครับ เรื่อยๆ แล้วก็เคลียร์ creep เก็บตังค์เก็บนั่นนะครับ
เรา เราต้อง add
คือไวโอมันต้องใช้ของนิดนึงนะฮะ
add น้องเขาไว้ คนเมื่อกี้นี่ เผื่อไม่มีทีมห้าเราก็เล่นสามได้
โอเค ได้ละ ตอดไปเลยฮะ โอ้ไม่ได้ครับแรดได้
แย่งกันเลย
มาช่วยเพื่อนฮะ โอเค
เรียกเรียกเรียกชื่อดิถามชื่อดิถาม
อ้าว
ถือว่าเป็นการเริ่มเกมที่ดีนะครับ
ชื่อดิ จะได้เรียกถูก
พี่ ครับพี่
คือเล่นแรง
เออเรียกน้องอีกแล้ว
ใครที่อยาก ขึ้นแรงคอนหรือแรง
น้องชานิดชื่ออะไร
เออ
diamond หรือใครที่อยู่ต่ำกว่า diamond
เอาเลย
หรือใครที่อ่ายังอ่านเกมไม่ออกนะครับ
ถามชื่อไว้ถามชื่อไว้
หรือว่ายังอ่านเกมไม่ได้เนาะ
เฮ้ยเอาเอาลักษณะเยอะเลย
ก็เนี่ยครับ
สามเมกัน
ดูผมเป็นตัวอย่างนิดนึงก็ได้ครับ อ่ะ
ซื้อสองครับ
ก็คือเราต้องเก็บคลิปเรื่อยๆ ถ้าอยากบวกก็ให้บวกไปครับ ถ้าเรามีของเราเกิด
ไม่ได้หรอก
มัน
ตอนนั้นแหละเราจะยิงใครก็ตายนะครับ
มัน
ตอนนั้น อ่ะโอเคครับ เราต้องพยายามอย่าตายนะครับ
สองเหรอ
เออ
เป็น carry ต้องหาที่ยืนดีๆนะ
พี่อะชื่ออะไรครับ
โอ้ยมันมันขึ้นมามันดีดครับ
อ่ะโอเคครับเก็บได้แล้วก็ตีครับ
มันดีดมันดีด
ยิงเรื่อยๆฟรีๆครับ เห็นไหม
ผมผมเรียกง่ายลิงน้อยก็ได้
ผมก็อาศัยยิงฟรีๆไกลๆเอาครับ
ใครใครชื่อสองอ่ะ
อ่ะแรดต่อยเข้ามาครับ โอเคทาร่าได้อีกแล้ว <laughs> มึงก็เกินไปแล้วทาร่า
อ๋อ อันนี้
ชื่อ
อ่ะเรายิงครับ
ชื่อชื่ออะไรนะชื่อสอง
แรดเข้า อ่าเห็นไหม
ชื่อสอง
ก็แรงอยู่นะ
โอ้ชื่อชื่อคล้ายๆกันเลย
เยอะอะ
ครับ
โอเค มีประเด็นอีกแล้วครับ
ถอยถอยไม่เอา
ถอยถอยถอย
ยิงต่อเลือดไปครับ
เข้าไปช่วยนิดเดียว
อ่า
ไอ้ดิงบาบูเด่นอะไรบาดิงบาบูอ่ะ
ดูเลยวะ
โอเคครับ
ว่ายิงเลย
เฮ้ย
ผมมานาไม่มีมานาหมดโอ้โหมานาหมด
น้อยอะไรอ่ะ
ยิงเลยยิงน้อยยิงน้อย
เพื่อนก็ชวนทะเลาะกันจัง
ยิงน้อยแต่เก๋ามันขึ้นไม่หมด
ไปครับโอ้โหโดนดึง flicker ออกครับ
ยิงน้อยอะไรอ่ะ
อ่ะเราต้องยิงไกลๆนะครับไม่ต้องไปยิงยิ่งยิงแบบ
เล่นอะไรอ่ะ เล่นตัวอะไร
ตาร่าไง
ใกล้ๆหรือว่าจ่อๆขนาดนั้นนะ ตัวเรามันยิงไกลๆได้เนาะอ่ะแล้วเก็บ creep เก็บตังค์ครับแค่นั้น
โอ้มีนิดเดียว มาไม่ตาย
หน้าที่ของเราต้นเกมก็คืออย่างนั้นนะครับคือตัวละครที่เรา
เสียบไงมันมามา
เยอะมันไม่ตาย
เลือกมามันมันเอื้อแบบนี้เนาะ เราก็ตามนั้นนะครับ
เล่นจะได้ชวนทีมสามไง
อย่าไปรีบร้อนนะ
ว่าผมเล่นบ่อย เล่นเล่นสองคนบ่อย
อ่ะเห็นไหมผมก็พยายามเก็บ creep เก็บนั่น
หาทีมสามพี่ได้ครบทีมสามคนสวยงามตามท้องเรื่อง
อ่ะ เพื่อนได้คิวไปครับโอเคทาร่าอีกแล้ว
ผมเฟสเดียวนะผมเฟสเดียวนะ
<laughs> ทาร่ามันกระโดดเป็น
เอาป้อมก่อนไหม
เออมึงอะเฟสเดียว
assassin เลยอ่ะ
มึงอะเฟสเดียวแต่บ้านมึงเนี่ยเขาทั่วเอาแต่เจ้าเนี่ย
อ่าเห็นไหมพวกเขาหนีฮะ นี่ไงเล่าแรงอยู่นะอ่า
เออกูรู้เลยอ่ะกูรู้เลยอ่ะมึงมึงไม่ต้องย้ำมึงไม่ต้องย้ำ
น่าจะได้ป้อมล่างแล้วครับช็อตนี้ โอเคได้ป้อมล่างไปครับ
มันไม่ตึงเหรอเพื่อนมันไม่ตึงเหรอ
เดี๋ยวมาเล่นตรงกลางบ้างครับ
มันไม่ตึงเหรอเพื่อนเอาดิ
ulti ไปเลย
ตายจริงๆเดียว
นี่ได้ซานิสมานะครับก็คือเราฟาร์มเรื่อยๆไม่ตายนะครับเห็นไหม
นักมวย หมดร่วงถอยนักมวยเอ้ย
ผมจะพยายามไม่ตายนะครับแล้วก็เก็บ creep เก็บเงินเรื่อยๆดูเลย
อ๋อ เล่นเล่นเล่นแบบ stream เหรอเล่นแบบ stream เหรอสามทางเหรอ
นะมันจะได้ของเรื่อยๆนะฮะ
มามา
เราก็จะยิงใครแรงขึ้นนะ
มาป้อมนี้ก่อน
เล่น
เนี่ยนะยิงป้อมทีละ
สามทางเหรอเพื่อนสามทางเหรอเล่นแบบ stream เหรอ
ห้าร้อยหกร้อยอ่ะ สามสี่ครั้งก็แตกแล้ว โอเคครับเก็บนก
ไม่ได้ดันต่อเลยเนี่ย
อ่ะเห็นไหม ไปไหนต้องได้เงินอ่ะ
ดันนี่ดันนี่
คือง่ายๆครับคือ เล่นคือเราต้องรวยไว้ก่อนนะครับ
สวยงาม
เกมนี้เนาะ
ป่า
สวยงามพระรามแปด
เราเริ่มมีของแล้วยิงใครตายหมดเลย
สวยงามพระรามแปดเพื่อน
ป่า
ดูดิติดคีย์หมดอ่ะ
สวยงามพระรามแปด
เออมาดิครับมาดิครับ
เอาป่ามันเอาป่ามันเอาป่ามันหน่อย
เข้ามาดิครับฟรีครับ
ช่วยป่าหน่อย
ยิงไปครับ
เย็นเย็นมันมาแล้ว
โอเค
เราจะติ
สานิตเข้าเราแล้วเออเราต้องอ่านเกมด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะเล่นเราเนาะ
โอ้โห หยุดเข้าป้อมทีนี้ เอ้ยนิดเดียว
โอเคได้มาอีกหนึ่งตัวได้บัฟฟ้าด้วย คุ้มอยู่นะ โอ้โห
รวยโอตาย
ไม่ตายว่ะ เราได้ป้อมครับ
สวย
คุ้มแล้วครับตอนนี้ช็อตนี้เราถอยเติมเลือดเลยฮะ
นักมวยนักมวยวิ่งดิวิ่งดิเอ้า
เอาพวกกูจะเข้าบวกอีกแล้ว
ไม่ไม่ครับนักมวยเขา
เห็นไหม
ผมเอาม่านให้
เราไม่ช่วยนะเออช็อตนี้เราไม่ช่วยเพราะว่าถ้าเราโดนม้าเราตายแน่นอน
เกินไป
รอมันเนี่ย รอมันเนี่ย
โดนม้า ดีดโอ้โหเรียบร้อยครับแรดหนึ่งตัว
เกินไป เฮ้ยเอา
สานิตอีกหนึ่งตัวครับ
เอาเลยเอาเลย
โอเคเราคิวสบายๆเลยช็อตนี้เขาคิดว่าเราไม่
เออ
เออ
เห็นมั้ยครับ
เสียงใจว่ามันเจ็บจริงเนาะ
อ่าโอเค ได้มาหนึ่งตัวครับ เคลียร์คลิปก่อนกลับนะครับ
เยอะสี่สี่
อ่ะโอเคตรงกลางมีประเด็นครับเราอันติไป
ไม่มีสี่มีแต่สอง
ยังไงโอ้โหซานิส
โอ้ยทำไมไม่
ซานิสยังไง
ช่วยเข้ามาเลยอะ
สโล โอ้โหไม่ตายครับ
สองสาม
ตายฮะ
ตามยัง
โอ้โหม้าใหม่กะ โอ้โหกดแช่แข็งไวไปหน่อยฮะ
โอ้ยผมก็อุตส่าห์
เสียดาย
เขาคือมวนเดี๋ยวทางดังมาซอยอยู่เลย
เสียดายครับช็อตนี้ ก็ตอนนี้สกอร์เป็น
ไม่มาสักทีอ่ะเพื่อน
หกหนึ่งแปดครับ โอ้โหเล่นเป็น assassin เล่นเป็น
นี่นี่เรียนได้
เพื่อนเบิร์ดกูบนมาหามึงเพื่อน
support เลย assassin กึ่ง support เลยนะ ก็ประมาณนี้ครับ rank ประมาณนี้เราก็
ตายอู้ เกือบ
ไล่เกิน
คือต้องเก็บเงินเป็นหลักๆนะ คือต้องเก็บเงินก่อน
ไวโอไวโอบวกแล้วสี่หนึ่งไวโอ
เอาเปล่าพี่เอาเปล่า
ไม่งั้นเรายิงใครไม่ตายแน่
มามารวมหน่อยรวม
ไม่งั้นเราแบกใครไม่ได้แน่
รวมหน่อยรวมหน่อย
เรารักแล้วตามมาตามมา
อ่ะ โอเคครับ
งั้นแบบนี้เออ
ยิงไป โอ้ย คีพันสองพันกว่าครับ
ทันแล้วถอยไหม
แล้วเก็บมังกรครับเรา
ถอยถอยมาเอารักเพื่อนตีไว้ดีกว่า
คือพวกวิ่งไปนู่นข้างบนเราเก็บเก็บมังกร
มามามา
อ่ะ เห็นนะเราก็ได้ตังค์
แจมแจมแจม
แล้วก็วิ่งมากลางครับ ปล่อยกลางแล้วก็เคลียร์ creep ครับ
เดี๋ยวมาผมเคลียร์
คือ
แจมถอย
คลิปก่อน
เลนไหนที่ไม่มีคนหรือเราคิดว่าไม่มีฝ่ายตรงข้าม
มาก่อนนะ
เราก็ไปเก็บ creep ตรงนั้นเนาะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยบนปล่อยเลยไม่ต้องสนใจ
เพื่อจะได้เงินมา ฟรีๆนะฮะ ฟรีครับเห็นไหมดูดูลักษณะการยืนฮะ
ได้
เรายืนไกลๆครับห่างๆ แล้วก็มีหาจุดที่มัน ยิงได้ อ่ะเห็นไหมแล้วก็ยิงใครก็ตายหมดครับตอนนี้
ตามเลย
ยิงป้อมก็แรง ยิงคนก็ตายครับ
เอาป้อมเลยป้อมเลย
<laughs> เอาดับใหญ่แล้วครับ อ่ะยิงครับ คือหลักๆ คือเราต้องรวยอ่ะ เราต้องหาเก็บ creep เก็บเงินเก็บ creep เก็บเงินตลอด พอมี creep แล้วไม่พอมีตังค์แล้วเราก็ ยิงใครก็สบายแล้วเห็นไหม ชนะแล้วก็ชนะแค่นี้
เออจบไปไว้มวนดีวะ
โอเค จากที่ผมสมัคร ไอ ดี มาประมาณวันหนึ่งนะครับ วันกว่าๆมั้ง ก็ตอนนี้ขึ้นมาเห็นไหม ได้ที่หนึ่งครับ แล้วผมจะบอกนะเทคนิคการเล่น rank อ่าจาก Gold หรือจาก Silver ขึ้นมานะครับ ก็คือเนี่ยคือเลือกเล่นตัวที่เราถนัดนะครับ อันดับแรกแล้วก็ เลือกเล่นตัวที่เราคิดว่าเราแบกได้ อ่ะ ไม่ต้องสนใจว่าเขาจะเลือกอะไรนะครับ เราเลือกตัวที่เราถนัด แล้วก็อย่าตายนะครับ ก็คือเล่นยังไงก็ได้อย่าตาย แล้วก็ เล่นยังไงก็ได้ให้มีเงินเยอะๆ เก็บคิดเยอะๆ เนี่ยเห็นไหมครับ ผมชนะมาเป็นสิบสิบกว่าตาแล้ว ดูดิเอายอนมา แต่ยอนยอน patch นี้ก็แรงนะครับ ยอนเก่ง แล้วก็วิปก็เก่งนะครับ carry เนี่ยเก่งทุกตัวนะฮะ อัตราชนะยอนก็ สิบสาม เกม ชนะ สิบสาม เกมครับ ก็ไม่อยากจะโม้นะ <laughs> โอเคครับ ไอ ดี นี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวีดัสสวัสดีเด้อบ๊ายบาย